อันเนี้ยเธอเธอคิดว่าเธอพับได้กี่ตัว
ไม่รู้ครับ
ได้นับไหม ได้นับไหม
ไม่
เอาลองนับดูเอา
ไม่
พับกี่คนบ้างเนี่ย
สามสี่คนครับ
หรออ่ะลองเลยครับนับจากปีกมันนี่นับแค่ตัวปีกเริ่มจากตัวปีกอ่ะเอาเลย
หนึ่งสองสาม
ช้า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 
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ดัง
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก
ๆสี่สิบเจ็ดอันสุดท้ายอ่ะนอนลองนอนดูซิใครสูงกว่ารถอ่ะอันนี้คือพี่ปออะไร
ห้าครับ
พี่ปอ <laughs> นักเรียนว่ารถกับคนอะไรยาวกว่าเอ้าสรุป แล้วคิดว่าเป่าได้ไหม อาโฟก
ไม่ค่อยได้ครับ
เป่าไม่ได้แล้วคิดเธอคิดว่าถ้าค่ะเธอตั้งชื่อรถคันนี้เธอจะตั้งเป็นชื่อรถอะไรรถไฟรถตะขาบรถอะไรเอาถ้าเธอคิดว่าน่าจะเป็นรถอะไร
ขบวนไฟฟ้าครับ
รถขบวนไฟฟ้าโอเคมีใครพับบ้าง ฮะ
โตชนนิว
โตชนนิวพับกี่วันเนี่ยนานไหม เป่าไม่ได้นะคะใช่ไหม
ครับไว้โชว์เฉย
โอเค พับพับเฉยๆ